ของแหนมเห็ดนะคะมีมเห็ดของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะถ้าตอนนี้เราก็จะเก็บใบกระเทียมเทากันนะคะเพื่อไปใช้เป็นวัตถุดิบในการทำแหนมค่ะ นี่นะคะเป็นดอกของต้นกระเทียมพอบานมามันจะเป็นสีม่วงแต่ว่าตอนนี้มันยังไม่บานค่ะต่อกันเลยนี่จได้แล้วค่ะวัตถุดิบในการทำแหนมใบกระเทียมของเรามาดูส่วนผสมของแหนมเห็ดนะคะ มีเห็ดหูหนูขาวเห็ดนางลมเห็ดเข็มทองเห็ดลิ้นดำใบกระเทียมเถาพริกผงปรุงรสเต้าหู้ยีเกลือขิงสดค่ะต่อไปไปดูวิธีการทำกันได้เลยจ้าคตอนนี้เห็ดของเราก็นึ่งสุกแล้วนะคะเห็ดสีอย่างนี่เห็ดลินดำเห็ดหูหนูขาว ก็เห็ดนางลมเห็ดเข็มทองค่ะพอร้อนเึ่งแล้วเราก็รอให้มันเย็นก่อนนะคะถึงจะมาปรุงพอเห็ดเย็นแล้วนะคะเราก็จะมาปารุงรสกันดับแรกเราใส่ต้ะหูยี้ค่ะเพื่อเป็นสีสันของแหนมเห็ดเรานะคะนี่ขยี้ให้ละเอียดพอขยี้ให้ละเอียดแล้วนะคะก็ใส่เกลือ นิดนึงค่ะเพราะว่าต้อหูยี้มันเค็มอยู่แล้วเสร็จกันนิดเดียวเจแล้วก็ใส่ผงกุ้งรสแล้วก็คนให้เข้ากันค่ะคนให้เข้ากันใส่เข้าไปเลยค่ะเข้าสวยใส่ไปถ่วยนึงนะคะ เสร็จแล้วก็คูกเขาให้เข้ากันตามด้วยใบกระเทียมเถาที่เราสับละเอียดแล้วนะคะโวยลงไปเลยใบกระเทียมเถานี้เราใส่เทนใบกระเทียมของแท้นะคะเสร็จแล้วใส่ขิงสดสับละเอียดค่ะขิงสดสับละเอียด นี่คลุกเขาให้เข้ากันค่ะคลุกเขาส่วนผสมให้เข้ากันทั้งหมด ีนี้เราก็จะชิมรสชาติกันนะคะว่าได้หรือเปล่าโอเคค่ะรสกลมกล่อมต่อไปเราก็จะไปห่อใส่ถุงนะคะแนมเหตุของเรานะคะถ้าเกิดว่าเราทำขายแล้วก็ช่างกิโลถุงละหนขีดถุงหนึ่งจะขายอยู่ที่20บาทหรือว่า25บาบาทตามราคาของเห็ดที่เราซื้อค่ะ ถ้าเห็ดแพงเราก็ขายถุง25บาทแต่ถ้าเห็ดถูกเราก็ขายถุงละ20บาทค่ะแต่นี่เราทำกินเองไม่ต้องช่างเพราะว่ายังไงเราก็ทำกินในครอบครัวอยู่แล้วค่ะแล้วก็แนมเห็ดของเรานี่มีตั้ง4อย่างมีประโยชน์ครบถ้วนนะคะมีประโยชน์ครบถ้วนสมบูรณ์มีทั้งเห็ดลินดามเห็ดเข็มทออ ็ดนางลมแล้วก็เห็ดหูหนูขาวค่ะ ของเราก็ห่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะพรุ่งนี้ก็กินได้แล้วค่ะหรือว่าถ้าใครอยากกินเปรี้ยวมากก็เก็บไว้2วันหรือว่า3วันก็ได้นะคะแล้วก็ถ้าใครอยากเก็บไว้นานๆก็เอาไปแช่ตู้เย็นไวค้ค่ะค่ะเดี๋ยวรอให้มันเปรี้ยวแล้วเรามาทอดชิมกันค่ะว่ามันจะอร่อยขนาดไหน ผ่านไปหนึ่งวันแหนมเห็ดเราก็เปรี้ยวแล้วนะคะนี่นะคะเราก็ตั้งกระทะให้น้ำมันเดือดแล้วเราก็จะทอดแหนมที่เราทำเมื่อวานกันค่ะวันเดียวเปรี้ยวแล้ว ในการทอดแหนมเราใช้ไฟอ่อนๆนะคะนี่นะคะพอเราเอาแหนมลงไปแล้วเราก็จะกลับด้านครั้งเดียวเลยทอดไฟอ่อนๆกอมันเหลืองนิดนึงเราค่อยกลับด้านนะคะ อมเหลืองแล้วเราก็กลับด้าน กินมากเลยค่ะเนี่ยของเราพอมันสุกอีกด้านหนึ่งแล้วก็ ตัจะกินได้เลยค่ะนี่ค่ะแหนมของเราที่ทำเมื่อวานมันเปรี้ยวแล้วนะคะวันนี้แล้วก็ทอดกินกันเลยมากินข้าวด้วยกันค่ะวันนี้ทอดแหนมกินกับส้มตำกับผักค่ะแล้วก็มีพริกมากินข้าวกันเลยค่ะ ご覧ください。<laughs> ก็กินอิ่มแล้วนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าคะ่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะตอนนี้ก็กินอิ่มแล้วนะคะแหนมของเรา <c oughs> ตอนนี้ก็กินอิ่มเรียบร้อยแล้วนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้พอแค่นี้คะ่ะห <c oughs> ยนอา <c oughs>